สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Note top สุดของรุ่นเลยนะคะ 1.2 VL เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ ดูเลขไมล์นะคะ 10,000 กิโลแท้ๆนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ เป็นรถมือแรก Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มีกล้องรอบทิศทางเลยนะคะ เวลาส่องถอยนะคะ นี่ค่ะ กล้องรอบทิศทางเลยค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ คันนี้รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 14,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุ เป็นรถมือแรกไมล์แท้ 10,000 กิโลแท้ๆนะคะ book service ครบประวัติเช็คศูนย์ตลอด หาสภาพนี้ไม่ได้แล้วค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Nissan Note 1.2 VL เกียร์ออโต้ ปี 2019 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ